โบเลิศสมันแต่เลยสิมากินแกงไตปลาวาสนาดีกับยายชมพูนะคะจะอุ่นจะตัดให้ดูนะคะนี่ตัดนี้มันมีที่ตัดมีที่ฉีกอยู่ได้จะฉีกก็ได้จะตัดก็ได้นะคะนี่เห็นไหม เลิศสมันแต่เลยแกงไตปลา วาสนาดีคนไหนกินแล้วจะวาสนาดีบ่สิอุ่น สิอุ่นกินกับอันปลาไหล อบปลาไหลไว้บ่ทันได้สุกแล้วก็สิอุ่นตัวนี้บ่เลิศสมันแต่เลย บ่ สิอุ่นตัวนี้แล้วก็กินกับข้าวสวยตัวบ่ แกงไตปลาวาสนาดีเอาตั้งโซ่ก่อนบ่ อย่าลืมเด้อผู้ใดอยากกินแกงไตปลาวาสนาดีอร่อยจังฮู้รสชาตินัวไม่กลัวใครแกงไตปลาวาสนาดีดูเข้าไว้ ดูให้ดีมีอะไรให้ดูเทจวกมาสิอุ่นหรือสิอุ่นใส่ในซองนี่ก็ได้ต้มน้ำร้อนร้อน บัดเดี๋ยวซองลงในน้ำร้อนเลยซองลงน้ำร้อน5 นาทีเอาน้ำร้อนเทใส่หม้อหรือเทใส่ถ้วย ถ้าเฮาบ่มีแบบว่าขี้คร้านดังไฟขี้คร้านดังไฟบ่มีเตาแก๊สเฮามีหม้อต้มน้ำเฮ็ดต้มมาม่าแม่นบ่มื้อนี้บ่อยากกินมาม่าอยากกินแกงไตปลาวาสนาดี คันอยากกินร้อนๆก็ต้มน้ำร้อนเอาถุงนี่ไปแช่น้ำร้อน5 นาทีได้กินเลย5 นาทีได้กินเลยนะคะอย่าลืมนะคะแกงไตปลาวาสนาดี บอยเลิศสะแม่นแตนเลยพี่น้อง อันนี้เป็นอีหยังก่อนล่ะเอียวโลดเอียวหางขาดเพราะยังวะน้องไทยหลักเอาของแม่ นิสัยบ่ดีเนี่ยล้ำก็ลูก
ล้ำค่ะ
เหมือนน้องชอบก็ โบ
น้องจิ้มพอเพื่อมันมีแบบว่าห้อยซึมอีแน่
อ๋อจิ้มฟอโอเคว่าจิ้มหางแล้วจะไม่ต้องน้องไทยมักหางน้องไทยว่าเป็นผู้หญิงชอบสวยความสวยความงามต้องกินหางอันนี้อันเป็นอันน้ำแกงไตปลาวาสนาดีแกงไตปลาวาสนาดียันผู้อุ่นแล้วบ่นะเลิศสมันแตนหิมะกินกับข้าวบ่นะเลิศสมันแตนเลยหิมะหิมะพี่น้องพี่น้อง
ต้องกวนให้ดู
เนาะ
มันเป็นตินเป็นตินเลยนะ
นะน้องโกนเขาแล้วลูกอ่ะ
นี่นะอู้ เยอะมาก
อันนี้เป็นกิตินปลาทู
ล้นนี่ เป็นแบบเป็นตอนเป็นตอนเลยอะ
เป็นตอนเป็นตอนมา
เนี่ยมะเขือ
อู้น้องยักษ์ของแม่ล่นหกเลยลูกละปะ
มะเขือเป็นแกนเป็นแกน
เป็นบะเขียเป็นแกนมันล้ำนะ มันเลิศจะมันแตนเลย
เนี่ย
เนาะน้องไทยก็กินน้องไทยบอกล้ำล้ำขนาดเลยอ๋อเลิศจะมันแตนเลยปุ่นอ่ะ
เนี่ยเครื่องนักขนาดเลยอะ
ปุ่นอ่ะโอ้เลิศจะมันแตนเลยถ้าน้องไทยบอกว่าล้ำก็คือล้ำ confirm จ้าเอ๋ <laughs> เลิศจะมันแตนเลย วันนี้จ้าพี่น้องสุขุสุขสบายดีกันว่าจ้าคอยกันสบายดีอยู่หิมะกินข้าวน้ำกันบัดที่นี่โบ้ยเลิศจะมันแตนเลยบัดนี้นี่ก่อนกินโฆษณาโปรโมทสินค้าก่อน แกงไตปลาวาสนาดีจะกินแบบว่าจะกินร้อนก็ได้จะกินไม่ร้อนก็ได้นะคะแกะซองกินเลยก็ได้คนไหนไม่ชอบอุ่นกินนะคะกินได้นะคะอยู่ในซองนี่อยู่ได้เป็น2 ปีอย่าลืมนะคะ add ไลน์มาเลยคนไหนอยากกินคนไหนอยากได้สินค้าวาสนาดีแกงไตปลาวาสนาดีกินกับข้าวก็ได้เห็นไหมยังพูดจะกินกับข้าวแล้วก็กินกับขนมจีนก็ได้อร่อยมากเลยลืมเอาผักมาเนาะไม่เป็นไรค่ะไม่มีผักก็ไม่เป็นไรค่ะไม่มีผักก็ไม่เป็นไรนะคะ ลืมมาผักมาลืมไม่กินมันอย่างนี้เลยเนาะ โบ้เลยสมัยแต่นี่อุ้ยลืมอุ้ยลืมเชียโชคดีจ้ะพี่น้องสุขูสู่คนอันนี้เป็นน้ำอัน ยังก็ล่ะเป็นน้ำกล้วยปั่นเลือดสมัยแต่เลย เลิศ สมัยแต่ ผู้ใดสิสั่งอันแกงไตปลาวาสนาดีเขาไปสั่งได้จ้ะเด้อเขาไปสั่ง ซองละ65 บาท65 บาทไม่รวมค่าส่งซองหนึ่ง65 บาทไม่รวมค่าส่งแต่ถ้าซื้อเป็นนั่นเป็นกล่องกล่องหนึ่งอ่ะมี50 ซอง 2,700 รวมค่าส่งถ้าคนไหนจะซื้อไปขายนะ หนึ่งกล่องอ่ะมี50 ซอง มันเลิศ แต่ไม่จัดเลย เดี๋ยวไปเอาผักก่อนแป๊บนึงตอนนี้ผักกลับนะแป๊บนึงแป๊บนึงมาแล้วจ้ะมาแล้วผักมาผักมาเป็นกระบุงโบ้เลยมันแต่ไหนกินกับแกงไตปลาวาสนาดี คนไหนกินแกงไตปลาวาสนาจะดีวาสนาดีสมชื่อนะคะอย่าลืมนะคะ แอดไลน์ไปหาวาสนาดีแกงไตปลานะคะ อร่อยมาก ฟองหนึ่งเนี่ย65 บาท บ่แพงถูก กินข้าวมา เลิศ ถ้าซื้อไปขายยกลัง 2,700รวมค่าส่งแล้ว2,700ยกลังมี50 ซองลังหนึ่งอ่ะ 2,700อ่ะ เลิศสมันจันเลย มันแซ่บ มองเห็นชัดปะ ไกลๆเลยมองเห็น มองเห็นชัดไหมคะ แกงไตปลาวาสนาดี สั่งเลย กินกับน้ำพริกกินกับข้าวกินกับเนี่ยอันนี้เป็นอันปลาไหล ปลาไหลอบ เข่าผักเนาะ ผู้ใดสิสั่งกะ ยายจะพูวางลิงก์ไว้ให้ ข้างบนคลิปวิดีโอ วางลิงก์ไว้ให้กดเข้าไปเลยกดไปในลิงก์เลยไปสั่งไปเลย มันแซ่บอยากให้พวกเจ้าได้กินสิดิมันแซ่บก็ดีสิบอกให้ มันรสชาติแบบของใต้บ้านเขาเนี่ย มันล้ำ น้องไทยมักขนาดเลย น้องไทยอ่ะ น้องไทยไม่เคยกินแกงไตปลาเด้ มากินโอ้แซ่บแม่แซ่บ เผ็ดขนาดแม่แต่ว่ากินแซ่บนะ แซ่บแซ่บน้องไทยแซ่บอย่างเดียวน้องไทยอ่ะ มันเลิศ ฟ้าวกินสิไปไปรษณีย์ มื้อเช้าก็ไปมาแล้ว มันสิไปอีกได้บัดช่วงบ่าย ผู้ใดอยากได้ครีมสั่งมารัวๆ ครีมหน้าขาวหน้าสวยหน้าใส มันเลิศ มันเข้ากันคัก เก็บใบมัน ไว้ เก็บไว้ อ่อน แล้วข้างกันจีเลย ใบมันนี่ น้องไทยเอาผัด แซ่บ สั่งมาได้ผลที่สั่งแกงไตปลาวาสนาดีอ่ะ มันแซ่บ เขาพูดได้ที่ข้านให้กับเขา ขนาดเลยแซ่บ มันเหมือนตุลุยตุลุย แซ่บ เลิศ กินกับผักแซ่บผัก เลิศ บอกแล้วคำเดียวเลิศ เข้ากันคัก แซ่บนัวรสชาตินัวไม่กลัวใคร แกงไตปลาวาสนาดี มันแซ่บ แซ่บเลยเด้ ทำไมที่ขอยวนเมืองไทย ยวน ภูเก็ตกำมะลา คอยไปตลาด ไปกินแกงไตปลาของคนใต้ประเทศรสชาติแบบนี้เลยอยู่ในอัน ตลาดกำมะลาน่ะ ภูเก็ตอะตลาดกำมะลาน่ะ รสชาติแบบเดียวกันเลยพี่น้องมันแซ่บ ปล่อยผมกินข้าว งานบ่งามเฮ้ยปล่อยผมกินข้าวเพราะว่างามแล้วนะ ท่านครับบอกว่า สวยแล้ว ไม่ต้องละมัดผมแล้วนะยาย ปล่อยผมเลยก็เลยปล่อยผมเอาตามใจแฟนคลับทันเดียวเลย มันแซ่บ แต่ไม่จัดเลย เลิศ ทำไม่จัง รสชาตินัวไม่กลัวใครจริงๆ อย่าลืมถ้าเกิดผู้ใดสิแบบว่าสั่งแกงไตปลา แกงไตปลาวาสนาดี รสชาตินัวไม่กลัวใคร ซองละ65 บาทไทย ซองหนึ่ง65 บาทบ่รวมค่าส่ง ไม่รวมค่าส่งซองละ65 บาท บัดนี้คันซื้อเป็นแพ็ค เป็นแพ็คเป็นกล่องกล่องหนึ่งมี50นี่มี50ซอง 2,700รวมค่าส่งพี่น้องเอ้ยมันแซ่บ add ไลน์ไปหาเพิ่นเด้อเดี๋ยวก็สิวางลิงก์ไว้วางลิงก์ไว้พวกเจ้าก็กดเข้าไป สั่งนำเพิ่นเลย